you <music> คนเบ่งว่าเป็นเหตุจังไดเป็นจากไดนนะทุกคนเดี๋ยวนางพาไปในการเบ่งคนหลายแหงนี่นะทุกคนตอนนี้เพิ่นเคลื่อนย้ายซุกแล้วนะคนเพิ่นเคลื่อนย้ายอันนี้คบาแล้วคนหลายแหงมีคนมาขายน้ำ<ม>ขายน้ำขายต่างแลวเพิ่นก็นได้ถือ<ม>ถอูถือเทียนมานะทุกคน

ใช่ทูบเจ้าก,ก็เซื้อทูบนะเลยอา้าก็ต้องได้มีน,น่นา,นา,ขาบบ่ขยายนนเนี่ยเพื่นก็จะมาขายเค้าเปียกเงนมาทาหนะแต่จว่าเพื่อนายคน่ไทยเออบูซาเอา,อางี้นมีไม้หอมสังเกตดว่าทุกคนจะถือไม้หอมนะทุกคนเปหนบูซาเอาให้เนะ่ นางมากับไอ้บินนะทุกคนไอ้ของนางเองสังเกตังว่าจะมีคนไปวางทางเทิงนั้นนะทุกคนโบบอกแน่ใจว่าทุกคนจะเห็นโบ่ตกผมแล้วคนมันจะมาบูซาอยู่นี่ ก็ทะเล่นเล่นเล่นนนี้เลยกับาลนะทุกคนนั่งให้ไอบินอานานไอเรละวันเจรละวันว่าเออจนถ้าเป็นเจรี่ท <subjects 195 2> ุกคนส่วนคุาเจอมันก็จะนั่งพักนี่เลี้ยงทีวันนี้งเพื่อนนะเลียื่อนกํลังเห็นยังกันได้ให้วางเพิ่มเพื่อนทุกคนเพื่อนกําลัง โต๊แป้งกาเกียมยูคนหลายแหงสึกว่าแล้กก็ะโหลหลายนะบนมีบนอยู่เลยเบิงประการแรก่งเป็นชีวิตงมนุษย์นุษย์มนุัย์มนุษย์รนุษย์มนุษนุษนมุษยเมนนุษมนนยนุษนมน เวลาตามนี่แลปวบรรยากในทางประเทศชาติเลาคุณผนทางน้องคุณก็มีขายเครื่องขายจ้าขายน้ำต่างๆทางในนี้ทางในนี uh ้เพ oh ื่นก็จะมาเทนน้ำหรือว่ามาขายน้ำนะทุกคนที่แบบว่าเปรี้ยวสีอย่างเช่นส่วนวันนี้เพื่อนก็จะน่าจะมาเทนเครื่องดื่มของจีนเนาะแต่ว่ามาเห็ดอยู่วัดเลยเนาะทุกคนนี่นะทุกคนมันก็จะเอาน้ำเปรี้ยวสีน้ำกาแฟยังมาขายอยู่รถเลยนี่ ตอนนี้เขาได้มาลี่มแ้วทุกคนเต่ว่าหอนแหงแล้วก็คนหลายก็เลยมาลีอยู่มเงอนขึ้นอยู่อัคารเขางาลาสาราวัดเอ้ยนายบินสาราวัตน,นะทุกคนสวัสดีทำอาหาบอลลีหอนหลายก็ได้ไปปู๊ซาเอาไม้หอมแล้วก็ทูกเทียนดอกไม้มาแล้วนะทุกคนค่าแต่ว่าพิ้นไปวางเพิง อากาศไม่ว่างเนาะพอดีว่าเฮามาบทันตนให้ตนย้ายตอนย้นายเพื่อนเนาะมาโบทันนีรุกคนส่วนนะ้ำวันนี้เพิ่นกันน่าจะมาถวายแล้วเพื่นอนผมมีวันไว้เนาะก็จะเอามาเซยุส่วนหนึ่งแล้วก็เอามาไว้ย่บ่อนนี้นะทุกคนอยในวัดคนนั่งเฝ้าละ นั่งพักเซาอย่างต่างๆแล้วก็มีกุ้งไก่นอเไ้ทุกคนนี่นะทุกคนมีกุ้งไก่ให้ลิ้พร้อมมีเต็นท์ให้อันนี้พร้อมการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายลงและลิ้นยังมีสติ ห,ห่อแหงขนาดเลยทุกคนบ่อนนะั้นน่าจะเป็นบ่อนขายน้ำทุกคนบ่นที่แบบว่าอยากน้ำเข้ากลับไปอันคอเอานะ้เพื่อนเพื่อนก็เอาให้นะคนแบบว่าได้ซื้ออย่างนั้น,นเพิ่งเซไว้ให้คนที่แบบว่ามาวางเพิ่มอ,อย่างได้กลิ่นทุกคนนะเซน้ำทางหลังที่น้ำททนนไทนะยทุกคนเบิ่งน้งใส่ให้มูอไปเอาน้ำมากิน่มนะทุกคน นี้ก็หายเซานีก็หนะะขอใจขอบใจ m นี่นะทุกคนตอนนี้กับพานไปดุนเติบและเจนั่นและเพื่อนกะทางในเพื่นกนจะถายน้ำแบบนี้นะทุกคนนะ ยังบรหันได้วางพื้มเถอะนะทุกคนเอาบค่าเราจะจะเอาผาสบู่ทุกแห่งไปคชีนไปปะไวยูคุณนะทุกคนน่าจะจักหน่อยนะทุกคนตอนนี้เพิ่งไปวางผ้าไตยูผ้าไตผ้าไตก็คือผ้าสบู่ อีโม่หัวทะกคนนันอนนี้มัาจับรบวนวนนน <c oughs> อันนี้นมันยนนีก็เหตุีทุกคน่อนทางนี้ก็น่าจะตําค้่ขายแล้วทุกคนเนี่ยคนเรียนคิวเด็กเล็กเด็กน้อยเต็มเลย ทุกคนเพิ่นก็จะเอาเอาผู้บาเพิ่นไปวางผ้าไตนะทุกคนผู้บาจัว่วเพิ่นจะจะมินมนล้วก็เตือนไปวางผ้าไตน,นะนิดนึงเพื่อนจอยก็น่าจะให้ชาวบ้านไปวางพืนเร็ว,วมันก็จะพ่เห็นนะทุกคนเพราะว่าเต็นท์บังไปทางนั้นบไดาเลย ไปไปเลยทุกคนข้ามไปไปเลยนี่เนาะทุกคนเธอทำนองเพ่นจะข่ายเครื่องต่างๆไก่เนียงคางนั้นมีข้าวหลามนะทุกคนข้าวหลามนะแล้วก็มีเครื่องลิ้นเด็กน้อยไดอยกนี้เป็นลมเนี่ก้อนรับปง ที่คุบาจวลวางเพิ่งแล้วเขากะเพิ่นน่าจะให้อันซาบานผู้คนเข้าไปวางนะทุกคนเลยน่าจอันนี้เพิ่นน่าจะสวดแล้วก็วางซีเจแล้วเป็นเทียม้อนแล้วนะทุกคนมีแต่มีแต่วา่าฮาถ่าถ้าไปวางเพิ่ม กนี้ไปหาโซกน้ำมา <field> <rain> <y ug il clubs> ไปหาโซกน้ำมาถอนเริ่มับว an uh ิธีการเสียงอยขอหอมๆแม่เดียนเซอร์นี่แหละกับนิมนต์เมสซี่เมขาว์ที่บวชสนองสัมภาหลังจากที่ครูบาร์จวดไปวางเพลิงแล้วเป็นทียมหอยเนาะเพิ่นกะจะให้เมซี่เนาะไปวางเพลิงนะทุกคน เมซี่หรือว่าแม่ขาวนะทุกคน่าตบเอามาให้้วยด้้ยจ่มซี่ไอจัวาคู่หวาแม่ซี่ม่ขาวไปวางพึ่งแล้วไม่ทันกะไอ ต่อไปดิกลดดิกลดตีการนั่งทนี้แตาทำบ้านร้องท้อไอ้้องปกสรปกสอนายบ้านเอราวัณเตียงขึ้นมาวางดอกไม้ขึ้นเตียงกไม่อ่าไม่ตู่รองเท้าเลย บกสบกสประกานายบ้านอย่างไปวางก้อนนะทุกคนแล้วไม่ออกทั้งหลายอย่าฟ้าวนะเพื่อนว่าอย่าฟ้าวใจหอนนะ,ะวางแล้วนะทุกคน สุกเพิ่นอันว้าวนะทุกคนบางคนที่เอาข้าวมาก็จะว่านแบบนั้นเลยทุกคนนั่งบอแน่ใจว่าทุกคนเห็นบอว่วานขึ้นแบบน,นั้นเห็นบอทุกคนขาวๆเพิ่อจะเพิน่นเอาข้าวมาว่านเนาะว่านใส่น่ลูกคู่บ่าเนี่ยตีบ้านเด็กอายุข้าวข้าวซึมมือตั้งใจถ้าสิ่งทำจริง ที่ไปเก็บเงินผลกระจับประกาศออกมาแบบนั้นนะทุกคนมาปันนี้นั่งสิไปว่างเพลินละนี่นะทุกคน,กคนจะว่างไปเลยทั้งคางาว่าทั้งหน้าว่าทั้งคางาว่าทาั้งไดนก็นได้นะทุกคนคนหลายให้ไปได้ไหมไอ้บี ขันมะเป่งนี่อย่างมาวางพร้อมนะทุกคนวางก่อนพร้อมนะวางก่อน

มาบะมาซิกนะทุกคนแต่ว่านี่างขาวสลายเป็นกันจจศิษยเลยนะทุกคนมาซิกยอยู่วัดแบบนี้เลยให้ครูบาอาจารย์ศิษยใหนน้ทุกคนตอนนี้นางก็พายกับนายวางเพิ่งแล้วมนทีมหอยแล้วหลังจากเพื่อนวางเพิ่งเนาะแล้วเพป็นกาหน่าจะสวัสดสวัสดีอีกหน่อยละกาจุหมดแล้วทุกคนแต่ว่าตอนนี้นบบางกำลังไาวทุกคนเบินนะ่งเนาะเพราะว่าจะออกไปเลี้ยงเลยนึง สำหรับคลิปนี้นาะงก้าพาทุกคนมาเบิง้งคำนี้เนาะทุกคนสัถ้าเพย์มากเาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นอนที่สำคัญลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจกนเด้อสำหรับคิปนี้าขอตัวไปก่อนนะเบิ้งใครให้เบิง้งคำนี้แนละ้วทุกคนเนาะไม่บ้าจะกันคลิปหน้า